สวัสดีค่ะพบกับเพชรหอมในสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกเป็นเรื่องของของหวานค่ะแต่ว่าสาวๆหลายคนอาจจะไม่ชอบนะคะไปกันที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ไปกันที่งานแถลงข่าวการจัดงานปลายบางแฟร์ สองพันยี่สิบสี่ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะแน่นอนนะคะของดีของเด่นต้องขนมาโชว์ โดยเฉพาะมุมนี้สาวๆหลายคนชอบมากมุมของการทำขนมไทยแอบลองทำซะหน่อยค่ะ แต่พอถึงคิวประธานของงานท่านจะว่ายังไงไปฟังค่ะ
ท่านนายกต้องลอง ด้วย งามด้วยครับ งามด้วยครับ
แหมพอบอกให้ทำรีบปฏิเสธเลยถ้าบอกให้ชิมอะไม่แน่ค่ะ ส่วนสะเก็ดข่าวต่อมาไปที่พิธีเปิดพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระพุทธจารย์โตบรรยากาศนี่มาในธีมย้อนยุคนะคะย้อนไปนู้นสมัยรัชกาลที่ห้าอยากจะให้แต่งชุดไทยสวยๆหน้าผมจัดเต็มมุมนี้ก็เลยมีชุดไทยสวยๆให้ได้แต่งด้วยจะแต่งสวยแต่งหล่อจัดไปเลยค่ะคุณพี่ แม้แต่น้องๆทีมงานก็หล่อด้วยแต่หล่อขนาดไหนยังทำงานได้คล่อง แล้วถ้าเป็นชุดของสาวสวยแบบสบายยาวๆอ่ะมันต้องระวังนิดนึงค่ะ
Okay. Okay. Yeah.
นี่สินะคะเป็นคนสวยต้องอดทนค่ะส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายเป็นเรื่องของการแต่งชุดไทยสวยๆแล้วก็ต้องระวังด้วยระวังอะไรไปกันที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ในกิจกรรมนุ่งโจงห่มสบายแต่งชุดไทยสร้างวินัยกฎจราจรเนื่องในวันความปลอดภัยของผู้ใช้ถนน ยี่สิบเอ็ด มกราคมวันนี้ค่ะก็มีการมอบหมวกกันน็อกให้กับน้องๆนักเรียนและกิจกรรมนี้เลยร่วมกันทาสีทางเท้าและทางม้าลายคุณปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นประธานท่านนำร่องด้วยการทาสีด้วยตัวเองค่ะ
Okay.
แต่งานนี้พอท่านรองผู้ว่าเริ่มใช้ไม้ทาสีอยู่ดีๆเกิดอะไรขึ้นไปชมค่ะ
Wow.
นี่สินะคะที่เขาเรียกว่าภาพหลุดหลุดออกจากไม้ของแครเลยค่ะแล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ